สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เป็นหลังเกม Boston Celtics กับ Miami Heat นะ แต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้มีผู้สนับสนุนใจดีส่งรองเท้าเจสันเททัม One มาให้นะครับ ใครหลายคนเนี่ยตามหารองเท้าบาสลุยปูนนะพี่ทำรองเท้าบาสลุยปูนให้หน่อย เจสันเททัม One นะครับ เป็นรองเท้าที่เป็นพื้น XDR เป็นพื้นที่ทนปูนนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูรีวิว กดคอมเมนต์มาอยากรู้เรื่องอะไรกับเจสันเททัม One นะ เดี๋ยว week นี้จะพยายามไปทำคลิปรีวิวให้ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างสแลมเมอร์มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กลับมาเข้าเกมมันต่อนะครับ ระหว่างเกมนี้เป็นเกมระหว่างบอสตันเซลติกกับไมอามี่ฮีทนะ เป็นเกมที่บ้านไมอามี่ฮีทเกมที่ 4 นะฮีทเนี่ยนำมา 3 เกมแล้ว ซึ่งรูปแบบการเล่นเนี่ยคล้ายเกมที่ 3 นะครับ เปิดเกมมาเนี่ยฝั่งบอสตันเซลติกเนี่ยเจสันเททัมวันนี้ดูตั้งใจเล่นมาก แต่ว่า quarter แรกเนี่ยก็ยังมีความผิดผิดพลาดพลาดอยู่ แต่ก็ยังเป็นเจสันเททัมเดริกไวท์แล้วก็เจเรนบราวน์เนี่ยคอยบุกทะลวงเจาะแต้มนำไปก่อนต้นเกมนะครับ ก่อนที่จิมมี่บัตเลอร์จะตั้งลำได้ แล้วก็ไล่ตีเสมอก่อนจะพลิกนำจบ quarter แรกไมอามี่ฮีทนำ 29-23 นะครับ เข้าสู่ quarter ที่2ไมอามี่ฮีทยังเล่นดีอย่างต่อเนื่อง แบมอเดบโย แล้วก็เคเรบมาติน วันนี้เคเรบมาตินเนี่ยลงมาคอยเปลี่ยนเกมได้ดีมาก ลงมาเล่นเกมรับแล้วก็ทำแต้มอย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นการข้ามในหรือการยิง 3 คะแนนทำให้ไมอามี่ฮีทเนี่ยใน quarter ที่ 2 เนี่ยหนีห่างไปเป็น 56-50 ทรงเกมเนี่ยเหมือนไมอามี่ฮีทเนี่ยข่มบอสตันเซลติกเหมือนบอสตันเซลติกเนี่ยน่าจะไม่รอดนะครับ กลับเข้าสู่ครึ่งหลังเจสันเททัมกลับมาโฟกัสในเกมได้ดีขึ้น ช่วงครึ่งแรกเขามี turnover ครึ่งหลังเล่นได้เนียนขึ้น แล้วก็ไมอามี่ฮีทเล่นไปบุกไป turnover มีข้อผิดผิดพลาดพลาด layup ไม่ลง แล้วบอสตันเนี่ยหลังจากที่จบครึ่งแรกเนี่ยตาม 6 แต้ม ครึ่งหลังเขา run ม้วนเดียวกลับมาพลิกนำนะครับ แล้วก็หนีห่างไปด้วย quarter ที่ 3 เนี่ยเจสันเททัมกด 14 แต้มไมอามี่ฮีทเนี่ยฟอร์มตกทำให้บอสตันเซลติกกลับมานำ 88-79 นะครับ เข้าสู่ quarter สุดท้ายเนี่ยฝั่งบอสตันเซลติกเนี่ยเหมือนแก้เกมไมอามี่ฮีทมาได้แล้ว การจับโซนใช้กับพวกเขาไม่ได้ การ double team ใช้กับพวกเขาไม่ได้ ค่อยๆตีตื้อแล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็คนที่เล่นได้โดดเด่นเนี่ยนั่นคือเจสันเททัมครึ่งหลังเนี่ยเล่นเป็นพระเอกเลยนะครับ จบเกมบอสตันเซลติกสามารถขโมยเกมมาได้ ชนะไปด้วยสกอร์ 116-99 จบที่ 3-1 เกม ยังอยู่ในซีรีส์นะ เดี๋ยวไปดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับ ประเด็นแรกนะครับผมมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ นั่นคือ quarter ที่ 3 quarter ที่ 3 เนี่ยฝั่งบอสตันเซลติกเนี่ยมีช่วงเวลาที่ run 8-0 ยิง 3 แต้มลง 4 ลูกติดแล้วก็โอ้โห top form มากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยเริ่มมีการเล่นผิดผิดพลาดพลาดเขา turnover ใน quarter ที่ 3 เนี่ย 5 ครั้ง แล้วโดนตัด fast break ทันทีเปลี่ยนเป็นแต้มถึง 10 แต้ม แล้วก็อาวุธที่เคยทำได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจิมมี่บัตเลอร์หรือเกฟวินเซนต์เนี่ยเริ่มจะติดติดขัดขัดโดนเกมรับของบอสตันเซลติกเล่นงานนะ แล้วก็บอสตันเซลติกเนี่ยเริ่มจะตีโซนไมอามี่ฮีทได้ เริ่มเจาะแต้มได้ และเจสันเททัมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็น เจสันเททัม quarter 3เนี่ยกดไป 14 คะแนน แล้วก็มี 3 assist แล้วก็คนที่โดดเด่นคนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาคัสสมาร์ทไม่ว่าจะเป็นแกนวิลเลียม แกนวิลเลียมเนี่ยตัวทีเด็ดนะ ผมมองว่าแกนวิลเลียมเนี่ยลงมาขันเกมรับให้บอสตันดีขึ้น ปรับไซส์ทีมเล็กลงเล่นเกมรับได้ดีขึ้น แล้วก็ 3 แต้มเนี่ยวันนี้ใน quarter ที่ 3 เนี่ยเขายิง 2 ลูกลง 2 ลูก field goal 100%นะ quarter ที่ 3 บอสตันกดไป 38 แต้ม 3 แต้มยิงลง 7 ลูกจาก 12 ครั้ง field goal 58% field goal โดยรวม 60%เป็นช่วงเวลาที่เล่นได้ดีมากๆนะครับ ส่วนไมอามี่ฮีทเนี่ยตัวอื่นเนี่ยไม่มาเลยมีแค่บัตเลอร์แบกคนเดียว 15 แต้ม แล้วก็มีแม็กซ์สตุส3แต้ม แล้วก็เกฟวินเซนต์2แต้ม แล้วก็โคดี้เซลเลอร์3คะแนนนะครับ ไม่งั้นคนอื่นเงียบมากๆ ผมมองว่านี่คือจุดแพ้ของเกมวันนี้นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยนั่นคือเจสันเททัมนะ ผมมองว่าเจสันเททัมเนี่ย อันเนี้ยเป็นความใจชื้นของแฟนบอสตันเซลติก ผมมองว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นซีรีส์เนี่ยเริ่มต้นวันนี้ด้วยการโดนนำ3เกมเนี่ยมันน่าจะทำให้พวกเขาใจเป๋และน่าจะแบบ ยอมโดนกวาดอะนึกออกไหมเลเกอร์เพิ่งโดนไปเมื่อวานพวกเขาอาจจะเป็นทีมต่อไปก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขายังสู้อยู่ เปิดเกมมาเนี่ยเจสันเททัมเล่นได้ไม่ดีมากนัก เล่นแบบโอ้โห ดูเงียบมาก turnover เยอะครึ่งแรกเนี่ย turnover ไป 4 ครั้ง ผมก็มองว่าเฮ้ย ไม่รอดแล้วเจสันเททัมโดน double team แล้วก็เสียแต้มเสีย turnover อยู่เป็นประจำ สุดท้ายแล้วพอพักครึ่งเท่านั้นแหละ เจสันเททัมในครึ่งหลัง top form มาก ๆ ในช่วงเวลาครึ่งหลังเนี่ยเขาทำไป 25 คะแนน field goal ยิง 15 ลง 11 field goal 73%มี assist 5 ครั้ง แล้ว turnover ที่เป็นปัญหาเนี่ยมีแค่ 1 ครั้ง เจสันเททัม สิ่งที่ผมเห็นนะ 1 ในช่วงเอาแค่ครึ่งหลังนะ ครึ่งแรกช่างมัน ครึ่งหลังเนี่ยพอเขาโดน double team เนี่ยเขาดึงตัวเองออกมาไกลห่วง พอโดน double team เนี่ยเขาคายบอลออก เขาจ่ายให้สมาร์ทแล้วสมาร์ทวันนี้ยิงแม่นยิง 3 แต้มลง แล้วก็ คือไมอามี่ฮีทเนี่ยโจมตีเททัมด้วยการ double team ก่อน เพราะมันใช้ได้ทั้งซีรีส์พอครึ่งหลังเนี่ยเขาแก้ได้ประมาณครั้ง 2 ครั้งเนี่ยไมอามี่ฮีทก็เลิก double team เปลี่ยนไปจับโซนแทน พอไปจับโซนเนี่ยเจสันเททัมก็ข้ามตะลุยแล้วก็ได้แต้มอีก แล้วก็พอเปลี่ยนอีกพยายามล็อกให้เททัมไม่ได้บอลเททัมเป็นคนเป็นไปวิ่งตัวเปล่า วิ่งไปสกรีนเปลี่ยนกับอัลฮาฟอร์ด ดึงตัวเองเนี่ยเล่นกับแบมเดบโย แล้วดีดออกมาข้างนอก รับบอลไกลยิงระยะกลาง ผมมองว่าเททัมเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ ที่เราอยากเห็นนะว่ามือหนึ่งของทีมอ่ะมันต้องดิ้นรนแล้วก็ save ทีมให้ได้ วันนี้เขาทำได้ แล้วก็ภาพรวมเนี่ย ทั้งเกมมี 33 คะแนน Effective บวก 21 มี 7 assist มี 11 rebound field goal 63%เนี่ยแหละถึงจะเรียกว่าฟอร์มมือหนึ่งของทีมนะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ นั่นคือจิมมี่บัตเลอร์นะครับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ย ถ้าดูสถิติโดยรวมเนี่ยเขามี 29 คะแนน มี 9 rebound มี 5 assist field goal โดยรวม 42%ไม่แย่เลยนะ และแต้มเนี่ยมาจากครึ่งหลัง 20 คะแนน ถ้าพูดอย่างเงี้ยอาจจะตำหนิไม่ได้เลย หรืออาจจะแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลยนะครับ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเปิดไฮไลท์เฉพาะของจิมมี่บัตเลอร์โดยเฉพาะ ลอง search YouTube ดูพิมพ์จิมมี่บัตเลอร์ไฮไลท์เนี่ยดูแค่ตัวจิมมี่บัตเลอร์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต่างจากไปทุกเกมนะครับ นั่นคือทุกครั้งเนี่ย quarter 2เนี่ยเขามักจะได้ล่าได้ตามล่าแบบมัลคอมบ็อกดอนที่แบบป้องกันไม่ได้โหดมากนัก เจอเดริกไวท์ก็สามารถใช้bully ball ได้ วันนี้ เขายังทำแบบเดิมแต่ทำได้น้อยลง ฝั่งบอสตันเซลติกเนี่ยพยายามจะสลับตัวประกบ เอาผู้เล่นที่มีไซส์ดีๆกว่า ไซส์คือตัวสูงกว่าตัวใหญ่กว่า อย่างเจเลนบราวน์เนี่ยอาจจะตัวไล่ๆกันชนกันได้ จะไม่ยอมให้มัลคอมกับเดริกไวท์เนี่ยได้จับมากนัก จะเห็นได้ว่า field goal ที่จิมมี่บัตเลอร์ยิงส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเจเลนบราวน์จะเป็นเททัมเนี่ยคอยจับ แล้วก็ถ้าเดริกไวท์หรือมัลคอมบ็อกดอนเป็นคนจับเนี่ยเขาจะบังทางเขาจะบีบไปให้โรเบิร์ตวิลเลียมเนี่ยคอยโบกที่ใต้แป้น ซึ่งวันนี้ทำประสบความสำเร็จสูงนะ ผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางหยุดจิมมี่บัตเลอร์100%หรอก เพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเขาก็ฟอร์มเขายังเงียบๆอยู่ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยหลายต่อหลายครั้งถ้าวัดจากเกมนี้อย่างเดียวนะ ก็ถือว่าป้องกันจิมมี่บัตเลอร์ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะ ถ้ามันแก้ได้จริงๆเนี่ยอาจจะทำให้ซีรีส์นี้พลิกกลับเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนประเด็นที่ 4 เนี่ย วันนี้ขอชมผู้เล่นบอสตันเซลติกหลายคนนะเจเลนบราวน์เนี่ยวันนี้ก็ตามทรงนะครับ มี 17 คะแนน 4 assist ไม่ได้แย่อะไร field goal 43%คนที่ผมรู้สึกถูกใจเนี่ยนั่นคืออัลฮอร์ฟอร์ดนะครับอัลฮอร์ฟอร์ดวันนี้ลงเล่นมากขึ้น ขยับมากขึ้น ตีโซนมากขึ้น เล่นวงนอกมากขึ้น มี 12 คะแนน ยิง 3 แต้มไป 3 ลูก field goal 57%แล้วก็มี 7 rebound มี 4 assist ผมมองว่าคนที่ขับเคลื่อนเกมเนี่ยเป็นอัลฮอร์ฟอร์ดนะ คนที่ยังไม่ยอมแพ้จริงๆเนี่ยคืออัลฮอร์ฟอร์ด แล้วก็มาคัสสมาร์ทวันนี้ใช้ได้นะ วันนี้มาคัสสมาร์ทอยู่ในเวลาที่แบบได้บอลพื้นที่ว่างเนี่ยสามารถจบ 3 คะแนนลงนะ วันนี้เขายิง 3 แต้มไป 3 ลูก field goal 33%มี 11 คะแนนแล้วก็ 6 assist ไม่ได้แย่อะไรเลย คนที่อีกคนนึงที่ผมชอบเนี่ยนั่นคือแกนวิลเลียมนะครับ แกนวิลเลียมลงมาขันเกมรับได้ 3 คะแนนไว้วางใจได้ วันนี้เขายิง 3 แต้มไป 4 ลูก กดไป 14 คะแนนนะครับ แล้วก็ เดริกไวท์ วันนี้เดริกไวท์เนี่ยก็ลงมาเชื่อมเกมตามมาตรฐานเลยมี 16 คะแนนมี 2 assist field goal โดยรวม 50%ไม่แย่เลยนะครับวันนี้คือ จุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าบอสตันเนี่ย เริ่มจะจัดการโซนของไมอามี่ฮีทได้แล้ว เขาสามารถข้ามเข้าไปให้ฮีทหุบและดีดบอลออกให้เพื่อนยิง เขาไม่เสียบอลตอนโดน double team เขาสามารถมีระบบโจมาซูล่าเนี่ยแก้แผนมามีการแบบให้อัลฮาฟอร์ดเนี่ยขยับมาอยู่ที่ว่าง มีคนมาสกรีนให้คอนเนอร์ว่างอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยกำลังจะ ถ้ามันพูดตามเกมนี้เขาโดนแก้แผนมาผมรู้สึกว่าบอสตันเซลติกเนี่ยแก้แผนได้ดีนะ ส่วนฝั่งไมอามี่ฮีทบัตเลอร์เนี่ยเป็นเทพอยู่แล้วแต่คนอื่นเนี่ยเควินเลิฟมา 6 แต้มแรก ๆ แล้วก็หายไปเลยแบมเดบโยวันนี้ Effective ลบมากที่สุดในทีม 21 นะครับ มี 10 คะแนน 5 rebound อาจจะต้องดึงตัวเองมากขึ้นกว่านี้แม็กซ์สตูดมี 9 คะแนน เกฟวินเซนต์มี 17 คะแนน แล้วก็คนอื่นเนี่ยเคเรบมาตินลงมาก็ยังช่วยได้มี 16 คะแนน field goal 66%ก็ภาพรวมเนี่ยดันแคนโรบินสันนี่หายนะ วันนี้มีแค่ 2 คะแนนไม่มีโอกาสได้ยิงเท่าไหร่ ซึ่งดันแคนเนี่ยยิง 4 ลง 0 นะ ไม่ได้มีโอกาสแบบยิงเน่งๆนะ ก็ สรุปสุดท้ายเนี่ยวันนี้ฝั่งไมอามี่ฮีทเนี่ย turnover ไป 15 ครั้ง แล้วก็โดนเปลี่ยนเป็นแต้มเยอะไปหน่อย quarter ที่ 3 เนี่ยพอไม่เป็นใจเนี่ยแล้วก็เล่นไม่ละเอียด แล้ววันนี้การโจมตีฝั่งบอสตันเนี่ยไมอามี่ฮีททำได้ไม่ค่อยดีมากนัก โอกาสได้ใส่เน่งๆ แบบเกมก่อนไม่ค่อยมี field goal 3 คะแนนอยู่ที่ 25% field goal โดยรวม 43%นะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าบอสตันเซลติกเนี่ย เริ่มกลับมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว การแบบการถอดใจการเล่นแล้วแบบปล่อยจอยอ่ะมีให้เห็นน้อยลงแล้วพวกเขาทำได้ดีขึ้นในเกมนี้นะ ซึ่งเจสันเททัมได้บอกว่าเขาพยายามจะกู้หน้าเกมนี้กลับมานะ ก็เป็นหนึ่งในเกมที่เขาทำได้ดีนะ วันนี้เจสันเททัมเนี่ยยิง 3 คะแนนนะแซงพอลเพียชไปเรียบร้อยแล้วเป็นผู้เล่นที่ยิง 3 แต้มมากสุดของบอสตันเซลติกในรอบเพย์ออฟนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นเนี่ยก็เกฟวินเซนต์มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าในช่วง quarter ที่ 4 เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าเกมหน้าจะฟิตหรือเปล่านะครับ สรุปสุดท้ายนะง่ายๆนะ ผมมองว่าไอ้โซนที่ฮีทเคยใช้ได้กับ ฮีทเนี่ยทำการป้องกันบอสตันได้เนี่ยวันนี้เริ่มจะไม่ได้การแล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาจะแก้กลับมายังไงจิมมี่บัตเลอร์แม้ว่าจะโดนป้องกันอย่างเหนียวแน่นหนึบ แต่ว่ายังมี 20 แต้มตอนท้ายก็ผมว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะ อยู่ที่ผู้เล่นคนอื่นน่ะต้องเล่นพลาดให้น้อยแล้วก็กลับมาสู่เกมให้ได้บอสตันเซลติกเททัมถ้าเล่นไม่พลาดแล้ว field goal แบบนี้ยังถือว่าน่ากลัวนะครับ ภาพรวมเนี่ยผมยังมองว่าซีรีส์นี้ยังไปต่อได้ ยังเป็นซีรีส์ที่ดูน่าจะสนุก เกมหน้าน่าจะเป็นเกมที่ทำให้อะดรีนาลีนหลั่งนะ ถ้าตีตื้นมาเป็น 3-2 นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าซีรีส์นี้จะเป็นยังไงต่อนะ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากด้วย อย่าลืมนะครับ ใครกำลังหาเจสันเททัม One อยู่สกิดไปที่ Slammer Thailand นะครับ สามารถไปลองไซส์ได้ที่ Central World เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสี Barbour นี้สวยจริง ๆ นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ลาแล้วครับ สวัสดีครับ